สวัสดีค่ะ วันนี้รุ้งจะพามาชมนะคะ Everest Sport เพิ่มแพ็กเกจคันนี้นะคะ ก็ออปชันมาล้นๆเลยนะคะ กับแพ็กเกจ 58,000 บาทนะคะ ระบบความปลอดภัยมาเต็มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรักษารถให้อยู่ในเลนนะคะ ป้องกันรถออกนอกเลนนะคะ แจ้งเตือนด้านหน้านะคะวัตถุหรือว่าคนเดินข้ามถนนนะคะ แล้วก็ช่วยเบรกนั่นเองนะคะ แล้วก็เซ็นเซอร์มาให้ครบเลยนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะอ่ะแล้วก็เครื่องยนต์นะคะเป็น 2.0 นะคะ ตัวนี้ 6 สปีดอัตโนมัตินะ 170 แรงม้าค่ะ แรงบิด 405 นิวตันเมตร เป็นซิงเกิลเทอร์โบหรือว่าโบเดี่ยวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวรุ้งจะพาชม ตั้งแต่ด้านหน้าไปเลยแล้วกันนะไปตัวนี้ก็คือเป็นเดิมๆจากโรงงานนะคะ ที่เราจอดอยู่ตรงนี้ก็คือรุ้งไม่ได้พาชมข้างในนะคันนี้เคลือบแก้วนะคะ ก็ไม่ได้ชมนะคะ ชมรอบนอกแล้วกัน คือที่ถ่ายให้ดูเพราะว่าสีน้ำเงินไม่ค่อยได้เห็นนานแล้วนะคะ ก็ ตัวนี้ยังเป็นตัวเดิมนะคะ ก่อนที่จะเป็นตัวเขาเรียกอะไรนะถัง AdBlue หรือว่า Euro 5 นะคะไป ราคาบอกไปยังราคา 1,507,000 บาทนะคะอ่ะมาไฟหน้านะคะเป็น multi-reflector มาพร้อมกับไฟ daytime นะคะส่องสว่างกลางวันเป็นลำแสงสีขาวนะคะ ตัวนี้ก็ความเข้มข้นของแสงขึ้นอยู่กับการเหยียบคันเร่งนะคะ หรือว่าความเร็วของตัวรถนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับตัวกระจังหน้านะคะ การตกแต่งนะคะตัวรังผึ้งนะคะ ก็จะเป็นตัวสีดำเงาทั้งหมดเลยนะคะอะคริลิกมาให้จากโรงงานเลยสีดำแบบนี้นะคะ กล้อง 360 องศาอยู่ตรงนี้ค่ะ ตัวนี้มีที่ฉีดทำความสะอาดเลนส์กล้องให้เรียบร้อยเลย โลโก้ของเขาจะเป็นสีเขาเรียกอะไรดำนะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นสีทองทองนะคะ จะมีความแตกต่างจากในรุ่นตัวอื่นๆนะคะ เซ็นเซอร์อย่างนี้ค่ะ 4 จุดนะคะ ด้านหน้า ไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กล่องเรดาร์นะคะ นี่เลยนะคะ ที่ว่ารุ้งแจ้งระบบความปลอดภัยเมื่อกี้ไปทั้งหมดนะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์นะคะ ห่วงลากจูงมีด้านล่าง 2 ห่วงเลยค่ะ การตกแต่งจะเป็นสี ดำเงาด้านล่างนิดนึงนะคะ เวลาเราใส่ชุดแต่งเข้าไปไม่ว่าจะเป็นชุด Victor Raptor อะไรก็ตามนะคะ ตรงนี้เราจะเว้นห่วงลากจูงให้ใช้งานได้ปกติเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูแม็กและยางกัน เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ขอบ 20 นะคะ ยางกู๊ดเยียร์ นี่นะคะ สีดำๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จริงๆลูกค้าอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนได้นะคะ ส่วนมากเขาจะเปลี่ยนแค่ยางนะคะ ที่เพิ่มเข้ามาเป็นยางโตโยหรือว่ายาง BF นะคะ แม็กตัวนี้มันจะสวยมากขอบ 20 255 นะคะทำ5 55 R 20 นะคะอ่ะแก้มข้างค่ะ ตัวนี้ก็อย่างที่ลุงบอกใหม่นะคะ ถ้าเป็นตัวใหม่นะคะที่ เป็นมาตรฐาน Euro 5 นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้นะคะที่ไม่มีตัวโลโก้เทอร์โบตรงนี้เลยนะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนจากตัวห้องเครื่องนะคะ สีน้ำเงินที่ไม่มีแล้วนะคะ ต้องบอกว่าไม่มีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สำหรับประตูนะคะเป็นแบบ smart keyless ค่ะต้องตกแต่งเป็นสีดำเงานะคะ แบบนี้เลยนะคะไปแล้วก็ช่วงล่างนะคะจะเป็นวัดลิงก์แบบ 5 ลิงก์นั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นปีกนกอิสระนะคะ พร้อมครีบระบายความร้อนค่ะ สำหรับไฟท้ายค่ะเป็นไฟ signature แบบนี้เลยLED แบบนี้เลยนะคะ กล้องกะระยะจอดมีให้เรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ค่ะ การตกแต่งก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถทั้งหมด แล้วก็จะมีด้านล่างนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ แล้วก็อะไรนะ เสาอากาศ <laughs> นะคะเดี๋ยวเราจะใส่เสาอากาศแบบสั้นประมาณคืบหนึ่งนะคะสำหรับโปรโมชั่นในรุ่น Everest นะคะ ตอนนี้เราก็จะมีให้นะคะ 0% นะคะ แทบทุกรุ่นเลยนะคะ เงื่อนไขก็คือดาว 25 ผ่อน 48 งวดนะคะ ใครอยากได้ 60 งวดก็ทักเข้ามาได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็เงื่อนไขยังเป็นเงื่อนไขเดียวกับมอเตอร์โชว์อยู่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ใช้รถ 1-3 เดือนนี้ทักเข้ามาจองไว้ก่อนได้นะคะ ออกรถปลายปีก็ว่ากันไปนะคะ หรือว่าใครอยากจะใช้รถเลยนะคะ ก็มีพร้อมส่งมอบมากๆเลยค่ะ วันนี้ลุงก็ฝากนะคะ Everest ตัว Sport Package คันนี้ไว้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ